น่ากินไหมครับทุกคน นี่ไม่ใช่ขาหมูธรรมดานะครับ แต่เป็นขาหมูวันเกิด 100 กิโล และเป็นเมนูที่กว่าจะเสร็จเกือบเที่ยงคืนเลยครับ สั่งเดทไว้ตั้งแต่เมื่อวานให้ไปหาขาหมูมาให้ครับ เดทได้มาเกือบ 100 กิโลเลย ได้มาแล้วสิ่งแรกที่ต้องทำนั่นก็คือล้างให้สะอาดครับ จริงๆแล้วสั่งร้านให้ทำให้แล้วนะครับ แต่ว่าเพื่อความมั่นใจก็เลยต้องทำเองอีกรอบ โดยเฉพาะตามซอกตามกลีบแบบนี้ต้องขูดให้ดีๆครับ รู้ไหมครับว่าทำไมต้องทำเยอะขนาดนี้ วันนี้เป็นวันเกิดของผมครับ ผมก็เลยอยากทำอาหารให้คนที่ผมรักได้ทานกัน ตั้งใจมากเลยนะครับ ทำคนเดียวแบบไม่ขอตัวช่วยด้วย จริงๆแล้วการทำอาหารก็เพลินดีเหมือนกันนะครับ มันมีความสุขได้วางความเครียดวางงานลงบ้าง และอยู่กับการทำอาหารตรงหน้าแบบ 100% ล้างเสร็จแล้วต้องเอามาซับให้แห้งด้วยทิชชู่นะครับ เพราะว่าขั้นตอนต่อไปเราต้องเอาไปทอดก่อน แต่ด้วยความที่หมูของเราเยอะมากก็เลยต้องใช้น้ำมันเยอะเหมือนกัน ก็เลยให้ลูกชายมาช่วยยกน้ำมันให้ครับ ใช้น้ำมัน1ปี๊บพอดีเลยครับ วันนี้เราทำครัวนอกบ้านนะครับ เพราะว่าเตาใหญ่แบบนี้ทำในบ้านไม่น่าจะไหว
อุ้ยเยอะอยู่นะ
โอเค โอเคดูไปว่าหมด
อันยังไม่หมดแล้วนะ พอดีแต่ยังมีอยู่ตรงนั้นอีก
โอเค
น้ำมันพร้อมแล้วนะครับ นำหมูลงไปทอดได้เลย หลายคนน่าจะมีคำถามนะครับว่าเอาไปทอดทำไม การทอดหมูก่อนนำไปตุ๋นนั้นจะทำให้หนังหมูสวยตึง เนื้อหมูน่าทานมากยิ่งขึ้นครับ ทอดไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าหนังหมูจะตึง แต่ดูเหมือนว่าจะมีผู้ช่วยตัวน้อยอยากช่วยป๊าป๊านะครับ พ่อเวก็น่าจะเป็นห่วงป๊าป๊าก็เลยแวะมาให้กำลังใจ
พอทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอามาให้เสด็จแล้วก็เตรียมต้ม เราต้องทอดก่อนให้หนังมันตึง เวลาที่เราไปต้มมันจะได้สวย อ๋อ หนังมันจะไม่ได้ยุ่ยไป มันก็จะเป็นคอลลาเจนอยู่ในนั้น
เอาจริงเหรอ
ไปลองกินในบ้านไป
ตอนนี้หนังหมูของเราตึงแล้วก็เหลืองสวยมากๆ แต่ว่าต้องตักพักไว้ก่อนเพื่อให้สะเด็ดน้ำมันครับ ทำขาหมูแบบนี้สิ่งที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือเห็ดหอมสดนะครับ เห็ดหอมจะเพิ่มความหวานให้กับหมูของเรา เพราะว่าในเห็ดหอมจะมีกรดกลูตามิกครับ หรือเรียกได้ว่าเป็นผงชูรสตามธรรมชาติ นอกจากนี้เห็ดหอมยังช่วยให้กล้ามเนื้อของเราแข็งแรง ป้องกันโรคหวัด ป้องกันและต่อต้านโรคมะเร็งได้ดีมากๆ และช่วยบำรุงกระดูกด้วยครับ เตรียมเห็ดหอมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราไปเตรียมเครื่องเทศกันครับ นำกระเทียมไปโขลกให้หยาบๆนะครับ แล้วก็เอาลงกระทะคั่วพร้อมกับเครื่องเทศ ชวงจี้ โป๊ยกั๊ก พริกไทยขาว รากผักชี แล้วก็อบเชยครับ
อ้าว เห็นมาแล้ว
การคั่วจะทำให้เครื่องเทศของเรามีกลิ่นหอมมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมครับ สงสัยพ่อเวจะเป็นห่วงนะครับ แวะมาคั่วช่วยด้วย ส่วนผู้ช่วยตัวน้อยก็เกาะติดไม่ยอมห่างเลยครับ คั่วเครื่องเทศจนหอมแล้วก็นำไปห่อในผ้าขาวบางนะครับ เตรียมไว้สำหรับการตุ๋นไปพร้อมกับหมูครับ แต่ก่อนที่จะต้มสิ่งที่สำคัญคือการเคี่ยวน้ำตาลปี๊บครับ ไอ้เราก็ตัวเล็กครับ แรงก็ไม่ค่อยจะมีการเทน้ำตาลปี๊บน่าจะเหนื่อยที่สุดในเมนูนี้แล้วครับ นอกจากน้ำตาลปี๊บจะให้ความหวานแล้ว การเคี่ยวน้ำตาลจนเหลืองจะทำให้สีของขาหมูของเราน่าทานมากขึ้นกว่าเดิมครับ
คันเดอบาดนี้ละเจ้าคือสิมีแฮง ละเจ้าถือเขาเบิ่งแยงละเขาทั้งจกทั้งบายคันเดอบาดนี้ละเจ้าคือสิแซ่บหลาย
เคี่ยวน้ำตาลไปด้วยร้องเพลงลูกชายไปด้วยครับ
เจ้าเอาไปไว้ไส
อดสาฟังออเดอร์ครับ
ถามแน
อารมณ์ดีครับ
่ <laughs>
เราเคี่ยวไฟกลางจนได้น้ำตาลสีสวยๆแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นปรุงรสได้เลย เครื่องปรุงก็ไม่ซับซ้อนนะครับ มีซีอิ๊วขาว ซอสถั่วเหลือง น้ำมันหอย แต่ก็แอบกลัวเหมือนกัน เพราะว่าไม่เคยทำหม้อใหญ่ขนาดนี้มาก่อน กลัวรสชาติจะออกมาไม่ดีครับ แต่มาขนาดนี้แล้วเดินหน้าอย่างเดียวครับ เป็นเมนูที่ทำตั้งแต่กลางวันจนถึงตอนนี้มืดแล้วนะครับ ถ้าข้างบ้านได้กลิ่นเขาจะหิวหรือเปล่านะ น้ำตาลและเครื่องปรุงเคี่ยวได้ที่แล้วนะครับ นำมาเทลงหม้อได้เลย ในหม้อก็จะมีหมูเครื่องเทศที่เรามัดผ้าขาวบางไว้ แล้วก็เติมน้ำให้ท่วมหมู หลังจากนั้นรอยาวๆเลยครับ นี่คือข้อดีของคนมีแฟนครับ ทุกทีที่เหงื่อไหลจะมีคนมาคอยซับให้เสมอ <laughs> เพิ่มความหวานละมุนให้กับขาหมูด้วยเห็ดหอมนะครับ แล้วเราก็จะตุ๋นทิ้งไว้ประมาณ 3 หรือ 4 ชั่วโมง
อ๋อหนู
ต้องปอกอีกอันนี้ทีเดียวอีกสองรอบเพราะว่า
ไข่มันติดอ่ะ
ช่วงที่รอหมูเรามาปอกไข่ที่เราต้มไว้นะครับ คำแพงผู้ช่วยตัวน้อยอยู่ข้างๆไม่ยอมห่างป๊าป๊าเลย อยากจะช่วยทุกขั้นตอน แต่ปอกไข่อยู่ดีๆคำแพงก็เหม่อทำเอาป๊าป๊าตกใจเหมือนกันนะครับ วันนี้ไข่ของเราไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ปอกยากมากๆ สงสัยว่าเราจะได้ไข่เก่ามา และจริงๆแล้วถ้าอยากให้อร่อยต้องใช้ไข่เป็ดนะครับ
ป๊าป๊า what is this?
เอาไงล่ะทีนี้เราโอ้เยี่ยมเลยลูก
What is this?
วันนี้ไข่เราปอกยากเลยนะครับ
แต่ของหนูปอกได้
อดใจไม่ไหวครับ อยากรู้ว่าตอนนี้ขาหมูของเราเป็นยังไงบ้าง แต่พอเปิดฝาปุ๊บกลิ่นหอมฟุ้งเลยครับ ระหว่างที่รอหมูเรามาทำน้ำจิ้มกันครับ น้ำจิ้มขาหมูทำง่ายมากเลยนะครับ เครื่องปรุงก็ไม่เยอะ ตำพริกกับกระเทียมให้เข้ากัน หลังจากนั้นเติมน้ำส้มสายชู น้ำตาล เกลือเล็กน้อยนะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ น่ากินไหมครับ
Oh my gosh!
เปิดฝาหม้อรอบนี้คำแพงร้องโอ้ my god <laughs> หน้าตาน่าทานไหมครับ และกลิ่นหอมฟุ้งไปทั่วหมู่บ้านเลย สงสัยทำเอาเพื่อนบ้านหิวข้าวตอนดึกแน่ๆเลยครับ ด้วยความที่ผมโตจากท้องไร่ท้องนาที่ภาคอีสานจังหวัดร้อยเอ็ดครับ เมนูนี้ผมได้กินครั้งแรกในชีวิตตอนอายุ 20 ปีแล้วนะครับ ตอนเด็กๆผมก็กินแต่ตำบักหุ่งป่นกบอ้อมเขียดป่นปลาครับ จำได้เลยนะครับว่าการได้กินครั้งแรกตกใจมากและรู้สึกว่ามันอร่อยมากๆ ยังลืมไม่ลงเลยครับ
เจ้าที่เขาเบิ่งแยงและเขาถึงจกถึงบาย
อันนี้ก็เดาอย่างเดียวเอาไหม
เอาระบาดนี
อัน นั่นนี่บัดนี้และเจ้าคือซีมีแฮง
่
แต่ว่าเราต้องตุ๋นต่ออีกสักพักนะครับ ช่วงนี้น้องฟิล์มสอนพ่อเวเต้นเพลงใหม่ด้วยครับ ฝากเพลงลูกชายด้วยนะครับ ชื่อเพลงรวยใหญ่
แม่นครับแม่นอะเอาไหมอันเดอร์บาทนี้ละเจ้าคือซีมีแหงละเจ้าถือเขาเบิ่งแยงละเขาถึงจกถึงบายอันเดอร์บาทนี้ละเจ้า
ปึ๊บแบบ
เอาทำไมเขาเต้นท่านี้ไม่ได้
คือสิแซ่บหลายแล้วเอาคอยไว้ใส่ ถามแน่
เออ
ได้เมื่อกี้ที่ได้
อ๋อ
เพิ่งตุ๋นได้ชั่วโมงกว่า แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้หมูเราเริ่มเปื่อยแล้วนะครับ ใส่ไข่ต้มลงไปเลย เห็นไข่แล้วแอบงอนนิดนึงนะครับ เพราะว่าไข่ไม่สวยมากๆ เดี๋ยวรอเมนูต่อไปจะแก้ตัวใหม่นะครับ ตอนนี้ผ่านไปประมาณ 2 ชั่วโมงกว่าครับ เรามาดูกันนะครับว่าขาหมูของเราเป็นยังไง แต่ที่แน่ๆตอนนี้กลิ่นหอมอบอวนทั่วหมู่บ้านเลยครับ แต่ก็ขอสารภาพนะครับว่าแอบเอาขาหมูออกไป 3 ขา เพราะว่ามันล้นหม้อครับ ขอไอเดียจากทุกคนด้วยนะครับว่าขาหมูที่เราเอาออกไปจะทำเมนูอะไรดี ดูสิครับ ขาหมูเปื่อยจนไม่กล้าตักแรงเลยครับ มันยุ่ยแล้วก็น่ากินมากๆ ตอนตักขึ้นมาต้องระวังสุดๆเลยนะครับ เพราะว่ากลัวน้องจะหล่นแล้วก็เละ จับกระดูกขึ้นหลุดออกมาแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวจะตักให้ดูครับ ราดน้ำจิ้มแล้วก็ชิม มันอร่อยสมกับที่เราตั้งใจทำหลายชั่วโมงเลยครับ ต่อไปจะเป็นการตักให้กับคนที่เรารักนะครับ แต่กลัวว่าคลิปนี้จะยาวเกินไปรอติดตามคลิปที่2นะครับว่าเราเอาไปฝากใครบ้าง ขอขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ
อุ๊ยอร่อย อร่อยเลย
ขออีกคำหนึ่ง
เอาเนื้อเอาเนื้อ